ปกิณกะเจตสิกนี้มีจำนวน6ดวงคือ วิตกเจตสิก วิตกเจตสิกเป็นธรรมชาติที่ยกจิตเข้าไว้ในอารมณ์ คือ ยกเอาสัมปยุตธรรมที่เกิดร่วมกันนั้นมาจดจ่อที่อารมณ์กล่าวโดยทั่วไปแล้ว วิตกคือการตรึกอยู่ในอารมณ์ซึ่งมีลักษณะที่จตุกะดังนี้คือ อารัมมเน จิตตัสสะอภินิโรปะนะลักขโนมีการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นลักษณะ อาหารนาปริยาหานานาระโสมีการกระทำให้จิตกระทบอารมณ์บ่อยๆเป็นกิจ อารัมมเน จิตตัสสะ อานายนะปัจจุปัฏฐานโน มีจิตที่นำเข้าไว้ในอารมณ์เป็นผล อารัมมนะ ปัฏฐานโนวามีอารมณ์หรือเสสะขันธัตตายะปัฏฐานโนมีนามขันธ์สามที่เหลือเป็นเหตุใกล้ สภาพของวิตกเจตสิกนั้นเป็นเหมือนนำสัมปยุตธรรมเหล่านั้นบรรจุเข้าไว้ในอารมณ์ อุปมาเหมือนคนบางคนที่อาศัยญาติหรือมิตรสหายซึ่งเป็นข้าราชบริพารพาเข้าสู่ราชมณเฑียรได้ฉันใดจิตก็เช่นเดียวกัน ย่อมต้องอาศัยวิตกเจตสิกจึงขึ้นสู่อารมณ์ได้ฉันนั้น ความแตกต่างระหว่างเจตนามนสิการและวิตกเจตสิก สภาวะของเจตสิกธรรมทั้ง3ประการนี้มีลักษณะและกิจหน้าที่คล้ายคลึงกันอยู่มาก จึงสมควรที่จะได้ทราบความต่างกันดังต่อไปนี้คือ ลักษณะและกิจของเจตนาเจตสิกก็คือการกระตุ้นเตือนสัมปยุตธรรมที่เกิดพร้อมกับตนให้เข้าจับอารมณ์นั้นเป็นลักษณะ และพยายามให้สัมปยุตธรรมที่เกิดพร้อมกับตนนั้นให้ติดต่อกับอารมณ์นั้นๆเป็นกิจ ลักษณะและกิจของมนสิการเจตสิกก็คือการนำให้สัมปยุตธรรมมุ่งตรงสู่อารมณ์อยู่เสมอเป็นลักษณะ และทำให้สัมปยุตธรรมประกอบในอารมณ์เป็นกิจ ลักษณะและกิจของวิตกเจตสิกก็คือ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นลักษณะมีการตั้งต้นกระทบในอารมณ์นั้นบ่อยๆเป็นกิจ หมายความว่าหน้าที่ของเจตนาทำให้จิตและเจตสิกสำเร็จการงานเป็นกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม หน้าที่ของมนสิการทำให้จิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกับตนนั้นให้มุ่งตรงสู่อารมณ์อยู่เสมอไม่ให้หันเหไปทางอื่น หน้าที่ของวิตกทำให้จิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกับตนนั้นให้ก้าวขึ้นสู่อารมณ์อยู่เสมอ ไม่ให้ย่อท้อถอยหลัง อุปมาเจตนามนสิการและวิตกเหมือนกับแข่งเรือ ซึ่งมีฝีพายอยู่3คน คนหนึ่งพายหัว คนหนึ่งพายกลาง และอีกคนหนึ่งถือท้าย จริงอยู่แม้จะทำงานพายเรืออย่างเดียวกัน แต่คนหัวกับคนท้ายจะต้องมีหน้าที่พิเศษเพิ่มขึ้น โดยคนหัวมีความมุ่งให้เรือถึงหลักชัยและเมื่อถึงแล้วต้องพยายามคว้าธงเอามาให้ได้ด้วย คนหัวนี้จึงเปรียบได้กับเจตนาที่พยายามทำให้สำเร็จการงานต่างๆ คนพายกลางมีหน้าที่แต่เร่งฝีพายให้เรือถึงหลักชัยอย่างเดียว จึงเปรียบได้กับวิตก ซึ่งทำหน้าที่ให้จิตและเจตสิกก้าวขึ้นสู่อารมณ์ ส่วนคนถือท้ายมุ่งให้เรือตรงเข้าสู่หลักชัย ซึ่งเปรียบได้กับมนสิการ ซึ่งทำหน้าที่ให้สัมปยุตธรรมเข้าประกอบในอารมณ์ ความต่างกันของเจตนามนสิการและวิตกจึงมีดังกล่าวนี้ วิจารเจตสิก วิจารเจตสิกเป็นธรรมชาติที่ประคองสัมปยุตธรรมให้อยู่กับอารมณ์ เพราะวิจารนั้นมีความเคล้าคลึงอารมณ์เป็นลักษณะ และเมื่อเจตสิกธรรมนี้ปรากฏขึ้นจึงทำให้สัมปยุตธรรมที่เกิดพร้อมกับตนนั้นเคล้าเคลียอยู่ในอารมณ์นั้นๆไม่ปล่อยไปด้วย มีลักษณะที่จตุกะดังนี้คือ อารัมมนา ชุมมัชชนะลัคโน มีการเคล้าคลึงอารมณ์เป็นลักษณะ ตัตถะสหชาตานุโยชานะระโสมีการประกอบสหชาตธรรมไว้ในอารมณ์นั้นเป็นกิจ จิตตัสสะอนุปาพันธะปัจจุปัฏฐานโนมีการตามผูกพันจิตไว้ในอารมณ์เป็นผล อารัมมณปัฏฐานโนวา มีอารมณ์เป็นเหตุใกล้หรือ เสสขันธตายะปัฏฐานโนมีนามขันธ์สามที่เหลือเป็นเหตุใกล้ สภาพธรรมของวิตกและวิจารนี้ใกล้ชิดติดกันคือ การยกจิตไว้ในอารมณ์ครั้งแรกชื่อว่าวิตก การตามผูกพันจิตไว้ในอารมณ์ชื่อว่าวิจารอุปมาเหมือนการเคาะระฆังเสียงระฆังที่ดังปรากฏขึ้นครั้งแรกเปรียบได้กับวิตก เสียงระฆังที่ดังกังวานสืบต่อไปเปรียบได้กับวิจารหรืออุปมาเหมือนนกเขาใหญ่ที่บินไปในอากาศ เมื่อกระพือปีกโผขึ้นสู่อากาศครั้งแรกเปรียบเหมือนวิตก เมื่อบินติดลมแล้วก็กางปีกร่อนไปในอากาศเปรียบเหมือนวิจารดังนั้น จึงเห็นว่าวิจารเจตสิกนี้รับอารมณ์ได้สุขุมกว่าวิตกและแม้จะเกิดพร้อมกันก็ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักวิตก ความต่างกันของเจตสิกทั้งสองนี้จะปรากฏชัดเจนในองค์แห่งปฐมฌานและทุติยฌานของฌานะลาภีบุคคล อาทิโมกขเจตสิก อาทิโมกขเจตสิกเป็นธรรมชาติที่มีสภาพทำลายจิตที่รวนเรเป็นสองฝักสองฝ่ายในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งคือมีการตัดสินอารมณ์เด็ดขาดไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีก็ตามจะตัดสินถูกหรือผิดก็ตามและไม่ว่าการงานที่สุจริตหรือทุจริตก็ตามที่ได้ตัดสินใจสำเร็จลงได้นั้นก็ด้วยอำนาจของอาทิโมกขเจตสิกฉะนั้นลักษณะที่จตุกะของอาทิโมกขเจตสิกคือ สันนิฐานะลัคโนมีการตัดสินใจเด็ดขาดเป็นลักษณะ อาสังสัปปานาระโสมีการตั้งมั่นไม่รวนเรในอารมณ์เป็นกิจวินิจฉายะปัจจุปัฏฐานโนมีการตัดสินเป็นผล สันนิเถยยะธรรมปัฏฐานโนมีธรรมารมณ์ที่จะต้องตัดสินใจเป็นเหตุใกล้ในอัฏฐสาธินีแสดงไว้ว่าความน้อมใจเชื่อชื่อว่าอธิโมกข์และอัฏฐะของอธิโมกข์ก็คือมีความตกลงใจเป็นลักษณะมีการไม่แสไปเป็นลดมีการตัดสินใจเป็นปัจจุปัฏฐานมีธรรมที่จะต้องตกลงใจเป็นปทัฏฐานอธิโมกข์นั้นจึงพึงเข้าใจว่าเหมือนเสาเขื่อนเพราะไม่หวั่นไหวในอารมณ์อธิโมกข์นี้เป็นปฏิปักษ์ต่อวิจิกิจฉาเพราะวิจิกิจฉาเป็นสภาพที่ลังเลสงสัยในอารมณ์แต่อธิโมกข์มีหน้าที่ทำลายความลังเลสงสัย วิริยะเจตสิกวิริยะเจตสิกเป็นธรรมชาติเพียรพยายามต่ออารมณ์คืออดทนต่อสู้กับความยากลำบากที่เกี่ยวกับการงานต่างๆทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีและไม่ว่างานนั้นจะยากลำบากมากน้อยสักเพียงใดก็ตามถ้าไม่ประกอบด้วยวิริยะแล้วย่อมสำเร็จไม่ได้วิริยะจึงชื่อว่าความเพียรอันได้แก่ความอุตสาหะซึ่งมีความหมายว่าสามารถอดทนต่อความยากลำบากที่กำลังได้รับอยู่ดังวจานัตถาว่า อุทุกขลาเพสหนังอุสาโหความสามารถอดทนเมื่อได้รับความลำบากชื่อว่าอุตสาหะได้แก่วิริยะเจตสิกมีลักษณะที่จตุกะดังนี้อุตสาหานะลัคโนมีความอดทนต่อสู้กับความลำบากเป็นลักษณะสหชาตานังอุปัฏฐัมพานาระสังมีการอุดหนุนธรรมที่เกิดพร้อมกับตนไม่ให้ถอยหลังเป็นกิจอาศีสังทานะปัจจุปัฏฐานังมีการไม่ท้อถอยเป็นผลปรากฏสังเวคะวัตถุปัฏฐานังวามีความสลดคือสังเวคะวัตถุ8เป็นเหตุใกล้วิยาลัมภะวัตถุปัฏฐานังหรือมีวิยาลัมภะวัตถุ8เป็นเหตุใกล้ อธิบายบรรดาสัมปยุตธรรมทั้งหลายคือจิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกับวิริยะเจตสิกนี้ย่อมมีอุตสาหะความภาคเพียรไม่ท้อถอยเพราะอำนาจของวิริยะนั่นเองที่ช่วยอุดหนุนไว้อุปมาเหมือนบ้านเก่าที่จวนจะพังเอาเสาปักค้ำจุนไว้ให้ตั้งมั่นทานลมอยู่ได้ฉะนั้นส่วนการที่วิริยะจะเกิดขึ้นได้นั้นย่อมเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยเหตุที่มีสังเวควัตถุ8ประการคือ สังเวควัตถุ8ได้แก่ 1. ชาติทุกข์ 2. ชราทุกข์ 3. พยาธิทุกข์ 4. มรณะทุกข์ 5. อบายทุกข์ 6. วัตตามูลกะในอดีต 7. วัตตามูลกะในอนาคต 8. อาหารปริเยทะมูลกะในปัจจุบัน สังเวควัตถุ8ที่เป็นเหตุให้วิริยะเกิดได้นั้นย่อมมุ่งหมายถึงวิริยะที่เป็นฝ่ายดีคือโสภณะเท่านั้นหมายถึงเมื่อพิจารณาความเกิดแก่เจ็บตายและสัตว์ทั้งหลายต้องเสวยทุกข์ในอบายภูมิ บางพวกเกิดเบื่อหน่ายที่จะต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏก็พยายามสร้างกุศลให้พ้นจากวัฏฏะบางพวกก็กลัวภัยในอบายภูมิสี่ก็เพียรพยายามสร้างกุศลที่สามารถทำให้พ้นจากอบายได้บางพวกเห็นโทษภัยของการเกิดในปัจจุบันต้องแสวงหาอาหารอยู่เป็นนิจก็เพียรสร้างกุศลให้พ้นจากการเกิดสังเวควัตถุจึงเป็นเหตุใกล้ให้วิริยะฝ่ายดีเกิดขึ้นฉะนั้นสภาวะที่เป็นตัวสังเวกนี้จึงได้แก่ปัญญาที่เกิดพร้อมด้วยโอตัปปะเป็นประธาน วิริยาลัมภวัตถุ8ได้แก่กอไก่กัมมะเกี่ยวกับการงานเป็นอารมณ์ให้วิริยะเกิดมี2คือกอไก่การงานที่ทำสำเร็จแล้วขอไก่การงานที่จะลงมือทำ2มัคคะเกี่ยวกับการเดินทางเป็นอารมณ์ให้วิริยะเกิดมี2คือกอไก่การเดินทางที่เพิ่งมาถึงขอไก่การเตรียมจะเดินทางไป 3เคลัญญะเกี่ยวกับสุขภาพเป็นอารมณ์ให้วิริยะเกิดมี2คือกอไก่มีร่างกายที่เริ่มสบายขึ้นขอไข่มีร่างกายที่เริ่มไม่สบาย 4 ปินทะเกี่ยวกับอาหารเป็นอารมณ์ให้วิริยะเกิดมี2คือกอไก่มีอาหารไม่สมบูรณ์ขอไข่มีอาหารบริบูรณ์วิริยารัมภวัตถุ8เป็นเหตุใกล้ให้วิริยะเกิดได้นั้นมุ่งหมายเอาวิริยะทั่วไปที่สัมปยุตกับจิตทั้งฝ่ายดีและไม่ดีก็ได้ฉะนั้นถ้าผู้มีอโยนิโสมนสิการและมีโกสัจฉามากวิริยารัมภวัตถุ8อย่างนี้จะกลับกลายเป็นกุสิตวัตถุคือวัตถุที่เป็นเหตุให้เกิดความเกลียดค้านขึ้นได้คือเมื่อคิดถึงเรื่องต่างๆดังกล่าวแล้วนั้นก็เกิดความท้อแท้เบี่ยงบ่ายไปตามอำนาจของกิเลสได้ จิตที่ไม่มีวิริยะเจตสิกประกอบเรียกว่าอวิริยะจิตมี16ดวงได้แก่ทวิปัญจวิญญาณจิต10สัมปติชนะจิต2สันติรณจิต3และปัญจทวาราวชนะจิต1ปีติเจตสิกปีติเจตสิกเป็นธรรมชาติที่มีความปลาบปลื้มใจในอารมณ์ได้แก่สภาพที่แช่มชื่นอิ่มเอิบใจเมื่อได้รับอารมณ์นั้นๆมีลักษณะที่จตุกะดังนี้คือ สัมปียายะนาราขานามีความแช่มชื่นใจในอารมณ์เป็นลักษณะกายจิตตาปีนา นารสาวามีการทำให้อิ่มกายอิ่มใจหรือภารณารสามีการทำให้ซาบซ่านทั่วร่างกายเป็นกิจ โอทักยะ ปัจจุปัฏฐานามีความฟูใจเป็นผล เสสขันธตายะปัฏฐานามีนามขันธ์สามที่เหลือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์เป็นเหตุใกล้ อธิบายธรรมชาติของปีตินี้เมื่อเกิดขึ้นกับใครย่อมทำให้ผู้นั้นรู้สึกปลาบปลื้มใจมีหน้าตาและกายวาจาชื่นบานแจ่มใสเป็นพิเศษ บางทีก็ทำให้รู้สึกซาบซ่านในร่างกายนั่นเอง และทำให้จิตใจของผู้นั้นแช่มชื่นเข้มแข็งไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายต่ออารมณ์ อาการปรากฏของปีตินี้คือการทำจิตใจฟูเอิบอิ่มขึ้นมา ส่วนปีติที่จะเกิดขึ้นได้นั้น ย่อมต้องอาศัยนามขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์และวิญญาณขันธ์เป็นเหตุใกล้ให้เกิด เวทนาขันธ์ที่เป็นเหตุใกล้ให้ปีติเกิดขึ้น ย่อมอาศัยสุขเวทนาเท่านั้นเป็นเหตุให้ปีติเกิดด้วยเหตุนี้เองบางทีเราเข้าใจว่าปีติและสุขนั้นเป็นอันเดียวกันแยกจากกันไม่ได้ ซึ่งความจริงนั้นเป็นสภาวะที่ต่างกันคือปีติเป็นธรรมชาติที่มีความยินดีเพราะได้ประสบอิทธารมณ์ปีติมีในที่ใดสุขก็มีในที่นั้นแต่สุขมีในที่ใดปีติอาจจะไม่มีในที่นั้นก็ได้ปีติเป็นสังขารขันธ์แต่สุขเป็นเวทนาขันธ์ อุปมาปีติเหมือนบุรุษเดินทางไกลไปในที่กันดารมีเหงื่อโซมกายกระหายน้ำครั้นเห็นบุรุษอีกคนหนึ่งเดินมาก็ถามว่ามีน้ำดื่มที่ไหนบ้าง บุรุษผู้นั้นตอบว่าพอพ้นดงก็พบสระน้ำท่านไปที่นั้นก็จะได้น้ำดื่ม บุรุษผู้เดินทางไกลนั้นตั้งแต่ได้ยินว่ามีสระน้ำจนกระทั่งได้เห็นสระน้ำนั้น ก็จะเกิดปีติมีอาการแช่มชื่นเบิกบานในอารมณ์ที่ได้ยินว่ามีสระน้ำหรือได้เห็นสระน้ำนั้นนี่เป็นธรรมชาติของปีติแต่ถ้าบุรุษนั้นได้ดื่มน้ำหรือได้อาบน้ำก็จะรู้สึกว่าสุขสบายดีจริงฉะนั้นสุขจึงดำรงอยู่ด้วยการเสวยรสแห่งอารมณ์เราจึงเห็นความแตกต่างกันของปีติและสุขได้ชัดเจนว่าปีติเกิดจากความปลาบปลื้มใจในอารมณ์ส่วนสุขเกิดจากการตามเสวยอารมณ์ที่ดีเมื่อปีติเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นทางใจเช่นนี้จึงมีลักษณะใกล้เคียงกับโสมนัสเวทนาขึ้นมาแต่ถึงกระนั้นปีติก็ไม่ใช่โสมนัสอยู่นั่นเองเพราะโสมนัสเป็นเวทนาขันธ์ เกิดได้ในจิต 62 ดวง ปีติเป็นสังขารขันธ์เกิดกับจิตได้เพียง 51 ดวง จตุตถฌานะลาภีบุคคลย่อมเห็นความต่างกันของโสมนัสและปีตินี้ได้ชัดเจน ปีติเจตสิกธรรมชาติที่ปลาบปลื้มอิ่มเอิบใจนั้นมี 5 ประการคือ 1. ขุทกาปีติปลาบปลื้มเพียงเล็กน้อยพอรู้สึกขนลุก 2. ขานิกาปีติปลาบปลื้มชั่วขณะเหมือนสายฟ้าแลบเกิดขึ้นแล้วก็หายไปแต่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ 3. โอกันติกาปีติปลาบปลื้มเป็นพักๆและมีการไหวเอ็นโยกโคลงเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง 4. อุเพงคาปีติปลาบปลื้มจนตัวลอย 5. ผรณาปีติปลาบปลื้มชนิดอิ่มเอมซาบซ่านไปทั่วร่างกายเกิดในอัปปนาจิตและตั้งอยู่ได้นานดังเช่นรูปพรหมทั้งหมดไม่ต้องกินอาหารอยู่ได้ด้วยผรณาปีติ อันหนึ่ง อาการรู้สึกขนลุกอาจเกิดจากการประสบอารมณ์ที่น่ากลัว เช่นกลัวผีก็รู้สึกขนลุกเหมือนกัน แต่เป็นไปด้วยอำนาจโทสะชนิดปฏิกามะโทสะคือโทสะชนิดถอยหลังไม่ใช่ขุทกาปีติ ฉันทะเจตสิก ฉันทะเจตสิกเป็นธรรมชาติที่มีความพอใจในอารมณ์ได้แก่สภาพที่มีความพอใจในอารมณ์ที่ต้องการ มีลักษณะที่จตุกะดังนี้คือ กัตตุกัมยาตาลัคโนมีความปรารถนาเพื่อจะรู้อารมณ์เป็นลักษณะ อารัมมณปริเยสานะระโสมีการแสวงหาอารมณ์เป็นกิจ อารัมมเนนะอัตถิกตาปัจจุ ปัฏฐานโนมีความปรารถนาอารมณ์เป็นผล อารัมมณปัฏฐานโนมีอารมณ์เป็นเหตุใกล้ อธิบาย ฉันทะเจตสิกที่มีความปรารถนาเพื่อจะกระทำเป็นลักษณะนั้นหมายถึงมีความปรารถนารูปารมณ์เพื่อจะเห็นปรารถนาสัทธารมณ์เพื่อจะได้ยิน ปรารถนาคันธารมณ์เพื่อจะได้กลิ่นเป็นต้น รวมความแล้วความต้องการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสถูกต้องสัมผัสคิดอารมณ์นี้เองเป็นลักษณะของฉันทะ เมื่อมีความต้องการอารมณ์ต่างๆเป็นลักษณะแล้วก็ต้องมีการแสวงหาอารมณ์ที่ต้องการต่างๆนั้นมาสนองความต้องการ การแสวงหาอารมณ์ต่างๆนี้จึงเป็นกิจของฉันทะ เมื่อพิจารณาอาการของฉันทะนั้นก็จะได้รู้ด้วยปัญญาว่าฉันทะมีความปรารถนาอารมณ์เป็นผลปรากฏ และอารมณ์นั้นเองที่เป็นเหตุใกล้ให้ฉันทะเกิดขึ้น ข้อสังเกตฉันทะกับโลภะนั้นมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมาก คือมีความต้องการอารมณ์ด้วยกัน แต่ความต้องการของอารมณ์ที่เป็นฉันทะนั้นไม่เหมือนกับความต้องการอารมณ์ที่เป็นโลภะกล่าวคือ ความต้องการอารมณ์ที่เป็นโลภะนั้นย่อมยึดและติดใจอยู่ในอารมณ์นั้น ส่วนความต้องการอารมณ์ที่เป็นฉันทะนั้นไม่ยึดและไม่ติดใจอยู่ในอารมณ์นั้น อุปมาเหมือนบุคคลที่ต้องการรับประทานขนม กับบุคคลที่ต้องการรับประทานยา ความต้องการขนมนั้นเป็นความต้องการที่เป็นโลภะ เพราะเป็นความต้องการที่ยึดติดอยู่ในรสารมณ์ ส่วนความต้องการยานั้นเป็นความต้องการชนิดที่เป็นฉันทะ เพราะไม่ยึดติดอยู่ในรสารมณ์ เมื่อหายป่วยแล้วก็ไม่มีความต้องการรับประทานยาอีก